Landing ที่ สนามบินประเทศเดนมาร์กนะครับ สนามบินโคเปนเฮเกน วันนี้อากาศสวยงามด้วย เนี่ยครับ เป็นไง เป็นไง เนี่ยดูท้องฟ้าดิ ท้องฟ้าเป็นสีชมพู สวยงามมากนะครับที่ประเทศเดนมาร์ก คาลสตับ มารับชมกันซิว่าการบินไทยโดยกัปตันมวลเนี่ย landing แบบนุ่มนวลชวนฝัน หรือจะนุ่มนวลชวนไปโรงพยาบาล ถ้านุ่มนวลชวนฝันนี่ผู้โดยสารต้องปรบมือนะ ถ้าไม่ชวนฝันเนี่ย ผู้โดยสารจะโวยเลย ลงแล้วครับ ลงแล้ว ทัชดาว โอ้โห นิ่มครับ แต่ควันขโมงเลยนะ <laughs> ผู้โดยสารไม่อกสั่นขวัญแขวนครับ ถึงคาลสตับ โคเปนเฮเกน ประเทศเดนมาร์กเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวกัปตันก็ จะลงไปหานมนะ นมไทยเดนมาร์ก มีขายหรือเปล่าไม่รู้ที่นี่ เดี๋ยวต้องไปลองหาดูนะครับ ของสนามบินคาลสตับ โคเปนเฮเกน ประเทศเดนมาร์กนะครับ ว่าการบินไทยลงได้สวยงาม ขนาดไหน ท้องฟ้าสวยงามมากครับ ลงสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ถ้าสวยกว่านี้ต้อง แต่งหน้าทาเล็บนะ ถึงจะสวย สำหรับเที่ยวบินนี้การบินไทยเดินทางมาจาก สนามบินอารันดา สต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนนะครับ บินตรงมายังคาลสตับ โคเปนเฮเกน ประเทศ เดนมาร์ก เออ แต่ภาพ เครื่องบินไม่ค่อยสวยนะ เวลา land เนี่ย Land แล้วครับ land แล้วครับ land แล้ว เบเบลูก้า ดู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 การ touchdown ของกัปตันมวล ว่านุ่มนวลชวนฝันสไตล์กัปตันมวลนะครับ โดยมีครูกันเป็นครูการบินให้ แต่ไม่ได้เรื่องเลยนะครูกันเนี่ย <laughs>